ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์ barbiechisa นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะบาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้า แล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ สามารถทักมาดูรีวิวได้ที่แฟนเพจหรือว่าชุมชนของเราได้เลยบาร์บี้จะปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะ ก็ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะพยายามให้เห็นหน้า เพราะว่า ไม่รู้สิ <laughs> เพราะว่าคิดถึงทุกคนนะคะ ก็จะเห็นหน้ากันตลอดนะคะ หลังจากนี้นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนับถอยหลังโปรโมชั่นลด 70% จากราคาเต็ม มีผูกจิต ผูกรัก แก้กรรมความรัก ตัดมือที่ 3 แล้วก็เรียนไพ่ยิปซีรุ่นสุดท้ายนะคะ ที่เจอตัวนะ ใครที่สนใจให้รีบมาเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยว หลังจากนี้เราจะอัพเป็นราคาเต็มนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะขยายเวลาให้ละกันนะคะ แต่ว่า ต้องดูก่อนว่าขยายได้ถึงขนาดไหนนะคะ อาจจะภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมก็เป็นได้นะ ใครสนใจแอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอด barbiechisa ได้เลยนะคะ ถ้า มาหลังจากที่เรามีรีวิวเยอะแล้วเราจะกลับปรับเป็นราคาเต็ม ซึ่งราคาเต็มจะแพงกว่าเดิม 70% เลยนะ ใครที่อยากได้โปรราคาดีๆให้รีบมาตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้บาร์บี้กำลังเก็บรีวิวอยู่ ซึ่งทุกวันนี้รีวิวเราเยอะมาก ยิ่งรีวิวเยอะมากเท่าไหร่ ราคาก็จะยิ่งปรับขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะเราเป็นรีวิวจริง 100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูพลังงานไพ่กันเลยนะคะ คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอพลัง RanddomReading หน่อย คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร คนโสด ใครที่ชอบการอ่านไพ่ของบาร์บี้นะคะ อยากจะมาเรียนไพ่ยิปซีก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เช่นกันนะ สามารถเรียนส่วนตัวหรือออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ ทุกคนนะ โอ้ยเป็นไพ่ของคนโสดจ้า พลังงานวันนี้เป็นพลังงานคนโสดเหรอนี่ เป็นคนโสดที่ เจอแต่ความรักนอกใจมาโดยตลอด นะคะ เหมือนคุณ มีความรู้สึกว่าคุณเรื่อยๆแบบ ไม่อยากที่จะจริงจังกับความรักอะไรขนาดนั้นแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเจอแต่ความรักแบบโดนนอกใจโดนกระทำนะคะก็เลยรู้สึกแบบ มันไม่คาดหวังอีกแล้วในเรื่องของความรักแบบ เผลอๆเข็ดมากคือแทบจะไม่อยากเอาแล้วเรื่องของความรักแบบ ไม่เอาเราได้ไหมอะเข็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ผ่านมาก็เจอแต่คนเจ้าชู้ เจอแต่คนโกหกเจอแต่คนหลอกลวงเนาะ ทำให้เราเสียใจอยู่อย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า กับเรื่องของความรักอะแบบขอดูเรื่อยๆดีกว่าไม่ขอแบบ ไม่ขอรีบอีกแล้วนะคะแล้วก็พลังงานของคุณเป็นคิงถือดาบก็คือแบบเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงแล้วหลังจากนี้แล้วเป็นคนที่พร้อมลุยพร้อมฟันแบบฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหลอกฉันง่ายๆที่ผ่านมาฉันอาจจะแบบแกล้งโง่หรือฉันอาจจะแบบ ไม่มีบรรทัดฐานในตัวเองแต่ณเวลานี้คือฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหลอกคือถ้า ฉันรู้ว่าใครหลอกนะ ฉันจะแช่งมันหรือฉันจะแบบฉันจะเอาคืนให้สะสมเป็นพลังงานของความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็ เป็น professional ในการดูคนเจ้าชู้เพราะโดนหลอกมาหลายประเภทแล้วถ้าเอา story ของคุณเนี่ยไปสร้างซีรีส์ได้เนี่ยบอกเลยรวยเลยนะคะหรือว่า ดูรันทดมากดูชีวิตเนี่ยเจอแต่คนนอกใจเจอคนโกหกเจอความผิดหวังในเรื่องของความรักเยอะมากจนตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของความรักแบบ คนเจ้าชู้ไปแล้วอ่ะมาสิมากี่ประเภทฉันก็จำฉันก็รู้แล้วเพราะฉันมีประสบการณ์แล้วอะไรไป feel นั้นนะคะแล้วเคสล่าสุดหนักมากนะคะคุณจบกันแบบ The Tower เลย The Tower คือจบแบบกระทันหันจบแบบ หนักมากพังนะคะแล้วก็ ทะเลาะกันรุนแรงมากๆนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบมันคือการโกหกปิดบังซ่อนเร้นการนอกใจ ดังนั้น เป็นอะไรที่แบบ เข็ดมากนะคนนี้สตรอเบอรี่ใส่คุณมากนะคุณก็เลยรู้สึกว่า คนดีๆสมัยเนี้ยมันคงไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกท้อแท้กับความรักแล้ว ไม่ใช่ว่าเจอครั้งเดียวเจอเป็นเยอะมากจริงๆแล้วหนังฉายซ้ำเรื่องเดิมตลอดก็เลยรู้สึกว่า หรือเราอาจจะไม่เหมาะกับการที่เราจะมีความรัก เราอาจคือหลายๆคนอาจจะเหมาะไงแต่เราอาจจะไม่เหมาะก็ได้เราอาจจะไม่เหมาะกับการมีความรักจริงๆแหละคนอื่นเขาอาจจะแบบทำบุญมาดีมีวาสนาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคงไม่เหมาะเพราะเราลองมาเราทดลองหลายรอบแล้วนะคะ ไพ่แฮงแมนเข้ามาบอกว่า ตอนนี้ขอยึดติดกับในเรื่องของหน้าที่การงานดีกว่าแล้วเผอิญว่าช่วงเนี้ยมี โปรเจกต์หรือมีงานอะไรต่างๆเข้ามาทำให้คุณจะต้องแบบ ครุ่นคิดในเรื่องนี้มากกว่านะคะ มากกว่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาโกหกคุณ คุณรักเขามากเลยนะ แล้วคุณก็ค่อนข้างไว้ใจเขามาก คุณไม่คิดเลยว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเจ็บ คุณไม่คิดเลยว่าเขาจะคบซ้อน แต่วันนี้พอสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ คุณก็เลยเหมือนแบบ ดูเหมือนไม่ไว้ใจใครแล้ว ดูแบบต่อให้คนคนนั้นจะทำดีกับเรามากแค่ไหนเราเองก็ไม่ไว้ใจแล้ว เพราะ คนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจอะ แต่จริงๆลึกๆบี้บอกเลยว่าคุณรักคนนี้มาก เพราะคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่เข้ากับคุณได้ แต่เขาคบซ้อน มันเลยทำให้คุณผิดหวัง เพราะคุณค่อนข้างคาดหวังกับคนคนนี้ไว้มาก มันเลยกลายเป็นแบบ พอรักมากก็เกลียดมาก พอรักมากก็ผิดหวังมากอะไรเงี้ย ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ อยากเป็นโสดนะคะ อยากเป็นโสดเรื่องจากเข็ดกับความรัก แต่ลึกๆแล้วนะคะ ก็ยังรักคนนี้ แล้วยังอยากจะให้ เขาเนี่ยกลับตัวเป็นคนดี เพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ย แบบลึกๆยังแอบรอคนเก่าอยู่นะ พลังงานช่องเราก็มีแต่เรื่องแบบคนเก่าคนเก่าเนาะ ถ้าใครที่พลังงานตรงกับคลิปนี้นะ บี้แนะนำให้แก้กรรมความรักนะคะ บอกเลยชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบ 300% จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่ดีเรื่องของความรักอย่างเดียวดีในเรื่องของหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จด้วย บี้บอกเลยว่าใครที่แบบ เจอความรักที่ไม่สมหวัง เจอความรักที่เสียใจมาโดยตลอด เจอแต่คนเจ้าชู้ หรือบางคนอาจจะไม่เคยมีคู่เลย ลองมาแก้กรรมความรักดูนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นแบบ 100% แต่ว่า อาจจะต้องมาในช่วงนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้ลดอยู่ 70% นะคะ จากราคาเต็ม มาดูกันต่อแล้ว สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงต่อ คุณค่อนข้างเข็ดกับความรักแบบหนักมากจริงๆนะ หนักเกินเยียวยามากๆ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ The Chariot Hermit Death คุณรู้สึกว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่มีความอดทน แล้วคุณสู้ชีวิตมาโดยตลอดนะ กับความรักที่ผ่านมาคุณก็สู้ คุณก็เต็มที่ของคุณแล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบปิดใจนะ ก็ถ้ามีความรักครั้งใหม่เข้ามาก็พร้อมที่จะสู้เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่า คงจะต้อง ใช้เวลากว่าเดิมในการที่จะดูคนคนนั้นให้มากขึ้น ไม่อยากรีบตัดสินใจ เพราะเวลารีบตัดสินใจแล้วอะ เวลามันรักไปแล้วอะมันตัดยากไง นะคะ แล้วคุณเองอ่ะก็ไม่ชอบความรักที่มันแบบเป็น 2-3 คนน่ะ แล้วก็ไม่ชอบเป็นตัวสำรองของใครด้วย คือจะรับสิ่งนี้ไม่ได้เลย จะแบบไม่โอเคเลยถ้าแบบ มีความรักแล้วคนคนนั้นไม่ได้ให้เกียรติเรา หรือว่าไม่ได้ให้เราแบบเป็นที่หนึ่งอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณยอมความไม่ได้ หรือว่า คนรักของคุณอ่ะ ไม่ได้ มีคุณแค่คนเดียว คุณจะรู้สึกไม่โอเคนะคะ คุณขอแบบ ยอม โสดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าให้เลือกคนที่ เจ้าชู้หรือว่าทำให้คุณต้องเสียใจคุณยอมแบบ ที่จะอยู่โสดแบบเนี้ยจะดีกว่า 10 ดาบ แสดงว่าบาดแผลความรักของคุณล่าสุดนี้คนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับคุณไป คือคนที่ทำให้คุณน่ะเสียศูนย์มากๆ เขาเจ้าชู้มาก แล้วก็ เขาคือคนที่คุณแบบรักมาก แล้วคาดหวังมาก แบบ พอมารู้ความจริงอ่ะ ก็ค่อนข้างช็อกนะ ช็อกหนักเลย แบบไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ ก็เป๋เลยอ่ะ บอกเลยนะคะ แต่ลึกๆบี้ก็เชื่อนะว่าคุณ รอการติดต่อจากคนคนนี้ รอให้คนคนนี้แบบ ตัดสินใจเลือกคุณ สาเหตุที่คุณเดินออกมาจากเขาอ่ะ มันเป็นเพราะเขาไม่เลือกคุณสักที เขา เลือกที่จะยังมีสองคนอยู่อย่างเงี้ย คือคุณรับไม่ได้ แต่ว่า คุณก็หวังอยู่ลึกๆว่าอยากจะให้เป็นคนนี้ คือคุณยังรักเขาอยู่แหละ แต่ว่าแค่การกระทำของเขาหรือพฤติกรรมของเขาที่เขาทำต่อคุณน่ะ คุณรับไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา แต่ถามว่าใจลึกๆก็ยังรักไหม ก็น่าจะยังรักคนคนนี้อยู่ เพราะว่าเขาก็มีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่า เขาคือคนที่ใช่ แล้วคุณคาดหวังเอาไว้สูง แล้วความหวังที่คุณคาดไว้อะมันยังไม่ประสบความสำเร็จ มันเลยทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกว่า ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณอยากค้นหากับคนคนนี้ ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณต้องการเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อ ไพ่อยากจะบอกอะไร ก็ถ้าคุณไปต่อกับเขาอ่ะ เขาก็ยังแบบ ถือความสัมพันธ์อยู่ 2-3 คนอยู่ดี เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่แบบ จะเลือกเราอะไรซะที่เดียวอะนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบรำคาญเหมือนกันนะ <laughs> ไม่บอกเลยแบบเหมือนแบบ คุณก็ไม่โอเคเหมือนกัน ถ้าจะมี 2-3 อ่ะ ก็ไม่โอเคงั้นก็จบกันไปละกันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเนาะ ใช่ คุณเลือกที่จะโดดเดี่ยวดีกว่าเสียใจ มันอึดอัดนะ มันเจ็บปวด แต่มันก็ต้องทำ เพราะคุณอาจจะเคยให้โอกาสเขาหลายรอบแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมเลือกสักที จนคุณอาจจะทนความ toxic ไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจเดินออกมา แต่การเดินออกมามันก็ยิ่งทำให้คุณคิดถึง แล้วคุณก็ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคนคนนี้ได้นะคะ ไพ่อดีตชาติขึ้นมา แสดงว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันมาก แบบแปลกมากเลยเนาะ การที่แบบ ไม่ว่าเวลาจะนานแค่ไหน หรือว่าไม่ว่าเราสองคนจะห่างกันไกลแค่ไหนอะ ความรักที่คุณมีให้เขาอะไม่เคยลดน้อยลงเลย แปลกมาก คุณไม่เคยเป็นอย่างนี้กับใครด้วยนะ ต่อให้คนอื่นแบบทำไม่ดีกับคุณ คุณก็เกลียดเขานะ แต่กับคนคนนี้คุณเกลียดไม่ลง แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ มันแบบ ไม่เคยเจอใครที่ใช่ขนาดนี้ แล้วก็ไม่เคยเจอใครที่เรารู้สึกว่า ต่อให้เขาทำไม่ดีกับเราแค่ไหนอ่ะ เราก็ไม่เคยจะเกลียดเขาเลย แล้วกาลเวลาหรือระยะทางก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันน้อยลงได้เลย แต่เพียงแต่ว่า มันถูกที่แต่มันผิดเวลาเท่านั้นเองนะคะ มาดูกับคนคนนั้นกันบ้างนะคะ พี่เอียงคอฝั่งนี้พี่เจ็บเหมือนออฟฟิศซินโดรมกิน คนคนนั้นนะคะ ที่คุณรู้สึก นึกถึงอยู่หรือว่าคิดถึงเขาอยู่เนี่ย แล้วเขาอ่ะคือคิดยังไงกับเรา รู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึกยังไงกับเรา King of Cup The Empress เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรา คนที่เรานึกถึงหรือคนที่เรารักอยู่ เขาก็ไม่สามารถเลือกเราได้ตอนนี้จริงๆ เขาอะจริงจังกับคุณนะ ขึ้นไพ่ The Empress The Emperor เอาจริงๆ มันเหมือนคนที่ถูกที่แต่ผิดเวลาจริงๆ เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณเลย คุณเชื่อหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคุณกับเขาเคยได้คุยกันไหม แปลกมากเลย คุณกับเขาเป็นแฟนเก่าที่ไม่เคยลืมกันเลย ระยะทาง กาลเวลา หรืออะไรก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ย แบบ รู้สึกแบบใช้คำว่าอะไรอะ ไม่ ไอ้นี่ต่อกันได้เลยอะ แบบแยกกันได้เลยอะ ในความรู้สึกอะ แต่ เรื่องของสถานะมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้จริงๆ เขาไม่สามารถที่จะให้คุณได้จริงๆ เขาเองก็เจ็บปวดและเสียใจขึ้นไพ่10ดาบ การที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากเขา หรือการที่เขาเลือกที่จะเดินออกมาจากคุณ มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลยนะ เขาเองก็เสียใจ นะคะ ต้องเป็นคนเก่าแน่ๆเนี่ย ไพ่5ถ้วยเขาเองก็เสียดายคุณ ซึ่งวิดูจากไพ่ทุกๆอัน แต่ มันไม่ต่างจากคุณเลยพลังงานมันเหมือนกันคุณกับเขารู้สึกเหมือนกัน แต่ความเป็นจริงมันไม่เอื้อแบบมันไม่แบบ สนับสนุนความรักของคุณเลยนะคะ เรื่องของจังหวะชีวิตสำคัญมากนะ หลายๆคนน่ะสังเกตนะแบบเป็นเพื่อนกันมานาน อยู่ดีๆผีผลัก แล้วมารักกันเฉยเลยมันก็มีนะทุกคน แปดดาบขึ้นมาเขายังลืมคุณไม่ได้นะ แต่การกระทำคุณจะรู้สึกอึดอัดกับคนนี้มากเพราะเขาจะนิ่ง เขาจะไม่สามารถที่จะแสดงออกแล้วสิ่งที่เขาแสดงออก กับคุณ สิ่งที่เขาแสดงออก ท่าทีหรืออะไรก็ตามแต่เขาทำนิ่งนะแต่จริงๆรักคุณ มาก ไม่แพ้คุณเลย เขาทำเป็นนิ่งทำเป็นเหมือนแบบเราเองจะรู้สึกว่าโหแบบที่ผ่านมาคือ เราจะมีคำถามอะไม่เชื่อว่าคุณมีคำถามมากมายในใจว่าที่ผ่านมามันปลอมเหรอ เราไม่ได้รักกันจริงๆหรอแบบ มันเหมือนความรักมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบทำไมเธอนิ่งอะทำไมเธอถึงไม่พยายามเพื่อฉัน ถ้าเธอรักฉันจริงๆทำไมเธอถึงไม่เลือกฉันอะไรแบบเนี้ยคุณจะมีคำถามอยู่ในใจตลอด กับคนคนนี้แต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือแบบเขาเลือกไม่ได้อะเขาเลือกเราไม่ได้จริงๆ นะคะเขาก็ จำเป็นที่จะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะแล้วก็ แต่ความรู้สึกกับเขามีให้เราแน่นอนนะ เพียงแต่คุณจะหงุดหงิดมากถ้าคุณไม่มาดูไพ่หรือมาถามไพ่อะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกแบบ แกไม่รักฉันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ จะรู้สึกว่ามันใจร้ายมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทำไมทำกับเราขนาดนี้แต่จริงๆแล้วแบบ เขาเองก็เจ็บเขาเองก็เสียใจเหมือนกัน นึกถึงเพลงนี้เลย ชื่อเพลงว่าอะไรวะเดี๋ยวบาร์บี้ search แป๊บหนึ่ง ฉันเจ็บทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมา คนแพ้ไม่มีน้ำตาเหรอ ชื่อเพลงว่าคนแพ้ไม่มีน้ำตาของพี่เบิร์ดธงชัย คนที่ไม่แสดงออกไม่ได้หมายความว่าไม่เสียใจ เขาอะรักคุณมากแต่เขาแสดงออกเป็นนิ่งนะคะ เพราะว่าเขาเองอาจจะ รู้สึกว่าการแสดงความรักให้กับคุณตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ มันกลับทำให้เพิ่มเชื้อไฟมันทำให้ยิ่งทุกอย่างมันยิ่งคาราคาซังก็ได้ เขาเลยเลือกที่จะตัดสินใจทำความถูกต้องนะคะ แต่ความรู้สึกของเรากับเขามันเหมือนกัน นะ มันเหมือนกันมากเพียงแต่ว่าการแสดงออกมันไม่เหมือนกันคุณอาจจะโวยวายว่าทำไมอ่ะถ้าคุณรักฉันน่ะคุณต้องเลือกฉันสิแบบ แล้วคุณก็น้อยใจแล้วคุณก็แบบไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่กับเขาอ่ะเขารู้สึกว่า มันทำไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูRomantic Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร ไม่มันติดกันแน่นตึบขนาดนี้ Soulmate คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน Children บางคนอาจจะมีเรื่องของลูกเรื่องของเด็กมาเกี่ยวข้องนะคะ เขาอาจจะเคยอาจมีลูกแล้วหรืออะไรพันธะอะไรต่างๆ ที่มันยังตัดกันยากอะนะคะ Flirt Forgive and Learning เดี๋ยวเขาจะกลับมาจีบคุณใหม่ แล้วเขาจะกลับมาแสดงออกความรักให้กับคุณนะคะ ในวันที่เขาพร้อมนะ มาดูโรแมน ราศีลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง สิงห์ มังกร มิถุน กันนะคะ ดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาคืออะไรคะรู้ไหมใจเราตรงกัน เราจะไปต่อกันยังไงดี ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน ที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉัน รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดี โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเครื่องราง น้ำหอม ตัวนี้หอมมาก ใช้ก่อนออกจากบ้านนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ manifest ใครที่อยากสมหวังไม่ว่าจะเป็นด้านไหนหรืออันนี้ก็ใช้ในดึงแฟนเก่ากลับมาก็ได้ คนที่ผูกจิตผูกรักก็ต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ มาแทนน้ำมันเสน่ห์นะ ตัวนี้หอมมาก ฉีดหลังหูนะคะ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็สวดนะคะ เดี๋ยวจะมีบทสวดให้ ตัวนี้คือเลิศมากจริงๆ ต้องมีนะ 2ตัวนี้ต้องใช้คู่กันสีผึ้งด้วยนะคะ ตัวนี้บำรุงฝีปากแล้ว ริมฝีปากแล้วก็ช่วยในเรื่องของคำพูดวาจานะคะ ใครที่แบบอยากให้แฟนเปย์ตัวนี้เลย อยากให้ลูกค้าเปย์ค้าขายอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรืออยากจะอ้อนอ้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแป้งนะหน้าทองนะคะ แล้วก็มีเพนดูลัมนะ ใครสนใจก็แอดไลน์สำหรับคนที่งบน้อย แนะนำเป็นเครื่องรางนะคะ ถ้าสำหรับคนงบน้อยนะ ก็บูชาเครื่องรางไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย